ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีแล้วนะครับ กว่าจะได้ถ่ายนะครับ ทำงานเพิ่งเสร็จครับผม ต้องรอบ้านเงียบอีก กว่าจะได้ถ่ายนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดอีกนิดนึงครับ ขอพูดอีกคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันครับ ผมกลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับ พูดถึงบ้านผมทำไมถึงล้มละลายนะครับผม ผมจะพยายามไล่เรียงเรื่องราว และให้มันสั้นที่สุดนะครับ นะครับผม อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ นะครับผม ย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก่อนโควิดจะมาแล้วกันนะ ก่อนโควิดจะมานะครับ บ้านผมก็ฐานะก็ปานกลางครับ ก็ไม่ได้จนมากแล้วก็ไม่ได้รวยครับ นะครับผมก็มีกินมีใช้มีเที่ยวทำงานปกติครับผมเหมือนคนทั่วไปนะครับ แล้วมันเหตุเกิดเมื่อโควิดเข้ามานะครับ ใครๆเขาก็เป็นกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ อืม แล้วครอบครัวผมเขาบริหารเงินกันยังไงก็ ก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ครับ ใช่ไหม มาจุดตรงที่แบบว่า เฮ้ย เราไม่ได้กำไรมาสองปีเลยนะ บ้านเราเนี่ย ก็มัวแต่คิดว่า เออ เดี๋ยวมันก็ขายดีแล้วมันก็ผ่านไป ก็คิดกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำงานทุกวันเหนื่อยทุกวันแต่ไม่ได้กำไรแต่ก็ต้องทำไปนะครับ แบบว่า แบบว่าลงทุน สองหมื่น บาทใช่ไหมครับ ซื้อของมาขายนี่แหละ เป็นกับข้าวนะครับ กับข้าวมันต้องขายวันต่อวันอยู่แล้วเน่า เอ่อ เก็บไว้ข้ามคืนไม่ได้ก็จะเสียใช่ไหมครับ ต้องขายให้หมดถึงจะได้กำไรนะครับ เอาผมลงทุน สองหมื่น ขายได้ หมื่นห้าพัน ก็เท่ากับว่าผมขาดทุน ห้าพัน ใช่ไหม เออ กำไรก็ยังไม่ได้ ของก็เหลือ แล้วทำยังไงทีนี้ ก็ต้องทิ้งครับ อ่า ไม่เป็นไร วันนี้ขาดทุน ห้าพัน แล้ววันที่สอง ขายได้ หมื่นแปดพัน ก็ขาดทุน สองพัน ก็เหมือนได้ทุนคืนนะครับ แต่เราไม่ได้กำไร แต่เราลงแรงไปตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเนี่ย จนถึง ห้าทุ่มครึ่ง กว่าจะได้อาบน้ำนอนนะครับ กว่าจะได้มีเวลาส่วนตัวนะ มันเป็นแบบแบบเนี้ย ทำไมผมขาดทุนหลักพัน แบบนี้มาสองปีนะครับ ก็ บางวันมันก็ได้เท่าทุน ได้สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง เราเราก็ได้กำไรมาพันสองพันใช่ไหมครับ แต่มันไม่ได้กำไรแบบนี้ทุกวันถ้ามันได้กำไรวันละพันสองพันอย่างเงี้ย มันก็ยังโอเคใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็มีเงินได้วันละพันสองพัน แต่นี่มันไม่ได้ มันได้ทุนคืนนี่ถือว่าดีใจมากๆแล้ว เอาพูดง่ายว่าติดลบแบบนี้เพื่อนๆคือขึ้นลงๆอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ไปไหนมาสองปี แล้วส่วนใหญ่มันจะติดลบ มันไม่ได้กำไร เงินที่มีเป็นหลักแสนหลักอะไรเงี้ย แล้วก็ทยอยเอาออกมาควักทุนตัวเองมาควักทุนตัวเองมา เรารอวันที่มันจะขายดี เรารอวันที่มันจะไปรอด แต่ค่าใช้จ่ายในบ้านอะ แค่ผมกับแฟนสองคนนะ เดือนละสามหมื่นกว่าบาท ถ้าถามว่ามีค่าอะไรมั่ง แฟนมาอยู่กับผม แฟนจะต้องเอาเงินให้ส่งไปทางบ้านเขาอะเดือนละห้าพัน คือค่าบ้านฝั่งบ้านแฟนนะ แต่แฟนมาอยู่กับผม แล้วผมก็ต้องเป็นคนจ่ายให้เขา ผมเป็นคนจ่ายทุกอย่างตั้งแต่ ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทุกอย่างกระจุกกระจิกค่าเซเว่นค่ากินข้าว ร้อยสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้มาทุกวัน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 แล้วมันก็แบบไม่มีเงินเก็บ เอาอย่างเมื่ออย่างเมื่อวานผม หักลบทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะ ผมมีตังค์อยู่ติดตัวอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทรวมเหรียญด้วยนะ อืม สองร้อยกว่าบาทรวมเหรียญด้วย อย่างวันเนี้ย ผมได้มาประมาณร้อยยี่สิบบาท ทำตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงตอนนี้นะ ถ้าถามว่าผมเอาตังค์ไหนกินข้าว ผมก็ได้ เขาเรียกอะไรกับข้าวตัวเองครับ อืม ผมก็เข้าใจนะเพื่อนๆว่า ทุกคนแม่งมันมันลำบากกันทุกคนแหละ คนลำบากกับผมก็มี เพื่อนๆลองฟังข้อความนี้นะ ผมจะเล่าต่อไปนี่แหละ ผมนึกถึง เออตอนสมตอนสมัยเลือกตั้งนายกล่าสุดเนี่ยครับ มันจะมีการตรวจสอบสสว่ามีทรัพย์สินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีสสอยู่คนหนึ่งผมดูข่าวมา เขามี ทรัพย์สินอยู่ประมาณเก้าร้อยล้านบาท แต่สสบอกว่าเขาจน ผมงงโอ้โห มึงมีตังค์ตั้งเก้าร้อยล้าน มึงเป็นสสนี่นะ มึงมีตังค์ตั้งเก้า เก้าร้อยล้าน แต่มึงบอกว่ามึงจน เออ แว็บแรกผมคิดแบบนี้เลย มึงเป็นสสยังไงวะ ทำไมมึงมีตังเก้าร้อยล้านบาทได้วะ แต่พอดูรายจ่ายของเขานะ เขาเป็นหนี้อยู่ หมื่นล้านบาท ก็คือแบบว่าเขามีเงิน ตอนนี้เขามีเงินในกระเป๋าอ่ะเก้าร้อยล้านบาท แต่เขามีหนี้สิน หนี้สินของเขาคือแบบว่าไปกู้ธนาคารมา ไปกู้เจ้านู้นเจ้านี้เจ้านี้มา ก็รวมเงินเป็นหนึ่งหมื่นล้านบาท นี่คือหนี้สินของเขา แล้วเขามีเก้าร้อยล้านบาท เขาบอกว่าเขาจน มานั่งคิดดู เออ คนมีตังค์เยอะ แต่หนี้สินเขาเยอะกว่า เขาก็ไม่ได้รวย แต่เขามีเงินเยอะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพื่อนๆ พอเข้าใจความรู้สึกไหม อย่างผมตอนเนี้ย ผมมีบ้าน มีรถ มีอะไรอยู่ ทุกคนคิดว่าผมรวยนะ แต่เขาไม่รู้ว่าหนี้สินน่ะ มันเยอะกว่าเงินที่ผมมีอยู่ ผมจะยกตัวอย่างยังไงดีวะ เอาผมคิดว่าเพื่อนๆคงเข้าใจอ่ะ อืม แต่ไอ้พอมาเปรียบเทียบกับคนจนนะ คนจนมีตังแค่ร้อยยี่สิบหรือหมื่นสองหมื่นเนี่ย แค่มีเงินพอกินพอใช้ แต่เขาไม่มีหนี้สินเยอะ อย่างเช่น เช่าบ้าน หรือ พูดง่ายๆว่าเขาไม่มีค่าใช้จ่าย แต่เขามีตังค์แค่ร้อยยี่สิบ แต่เขาไม่มีหนี้สิน เพื่อนๆคิดว่าเขาสบายไหม ผมว่าเขาน่าจะสบายนะ เพราะเขาไม่มีหนี้สิน ถึงเขาจะมีเงินน้อยก็ตาม แต่อย่างผมบ้านผมเนี่ย พูดถึงแต่ก่อนนะ มีเงินเยอะ มีเงินเยอะ แต่หนี้สินน่ะ ผมก็เยอะตาม มันก็ไม่ได้แปลว่าผมรวย ถ้าเอาเงินที่ในบ้านเนี่ย ไปจ่ายหนี้สินธนาคารอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าเอาไปจ่ายหมดก็คือบ้านผมไม่มีตังค์สักบาทเลยนะ คือจน ถ้าถามว่า ตอนเนี้ยผมโดนฟ้องละลาย เอ้ย โดนฟ้องล้มละลายแล้ว คือ ทั้งครอบครัวมีเงินติดตัว ติดบ้านนะ ไม่ถึงสองหมื่นบาท เชื่อไหม ขายของทุกวันเนี่ยได้มา จ่ายไปได้มาจ่ายไปทุกวันเลย ผมอายอายอายจริงๆที่จะ ที่จะบอกทุกคนว่าผมจนผมไม่มีตังค์นะอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นช่องทาง YouTube ช่องสื่อเล็กๆ ที่ผมอยากระบาย อยากระบายให้คนที่ไม่รู้จักผม รับรู้รับฟัง โดยที่ผมพูดแล้วผมไม่รู้สึกอาย แต่ถ้าผมพูดต่อหน้าเพื่อนหรือหน้าคนรู้จักอย่างเงี้ย ผมจะผมจะอาย อย่างน้อยผมพูดให้คนที่ผมไม่รู้จัก ถึงเขาจะด่าหรือเขาจะชมผมก็ตาม อย่างน้อยอ่ะ ผมก็จะได้ไม่เอาใจไปผูกกับคำพูดมาก เออ ถ้าผมไปบอกเพื่อนว่าบ้านกูล้มละลายอย่างงู้นอย่างนี้ เข้าใจไหมคำว่าเพื่อนมันก็มีมีแค่คำพูดอะ เออ สู้ๆเว้ย มันก็ไม่พ้นจากคำนี้หรอกนะ แต่ผมก็ดีใจแหละ แต่ผมแต่ตอนนี้ไม่มีเพื่อนผมคนไหนรู้เลยนะว่าบ้านผมล้มละลาย ก็มีแต่เพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก เนี่ย เออ พูดถึงในกลุ่มนะครับ มีคนมา ผมไปแจก เอ่อ โลโก้ โลโก้ในกลุ่มมาแหละ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์สงสัยมาดูคลิปผมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาก็มาคอมเมนต์ผมว่าสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ผมก็แบบ เออ แสดงว่าเขาไปดูคลิปผมมาแน่เลย ผมมีรายละเอียดอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเยอะมากๆนะ เกี่ยวกับครอบครัวผมเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่อง ผมพูดยังไงอะ ทุกคนเขาก็มีเรื่องลำบากกันทั้งนั้นแหละ คงไม่มีใครอยากมานั่งรับฟังเรื่องราว เรื่องลำบากของคนอื่นหรอก ใช่ไหมเพื่อนๆ นั่นแหละเพื่อนๆ ก็คือแบบว่า ครอบครัวผมล้มละลายก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าบริหารเงินไม่ดีหรอก เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี ทำงานหนักกว่าเดิมอะไรกว่าเดิม แต่เงินมันก็ไม่ได้เพิ่ม รายจ่าย ต่อให้มันรายจ่ายเท่าเดิม ผมก็หาเงินมา มาอันนี้ไม่ทันอะ มาจ่ายไม่ทันอะ ตอนนี้ผมต้องมาแบกภาระ ผมอายุยี่สิบเจ็ดเองนะเพื่อนๆ ผมความสามารถผมมันยังไม่ มันยังไม่ถึงขั้นแบบว่ามาแบกโลกอะไรอย่างนี้ได้ ถึงอายุยี่สิบเจ็ดดูเหมือนว่าผมจะโตแล้วนะ แต่สถานการณ์แบบนี้ผมก็รับไม่ไหวเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพื่อนๆ เพราะว่า ทำงานมาก็เหนื่อยแล้ว แต่ผมก็ดีใจแหละที่ได้พูด อย่างน้อยก็ มีคนเข้าใจ ตั้งแต่ผมบอก เออผมบอกว่าบ้านผมล้มละลายมาเนี่ย ยังไม่มีใครซ้ำเติมผมเลยนะ ผมดีใจมากเลยข้อเนี้ย ผมดีใจมากๆที่ยังไม่มีใครซ้ำเติมผม ไม่มีใครมาด่าผม มีแต่ให้กำลังใจ อันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่อง ผมรับของบริจาคเงินจากเพื่อนๆอ่ะ ผมก็ ยังไงดีอ่ะ ผมก็แล้วแต่ศรัทธาของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ถ้าถามว่ามีคนโอนมาให้ผมไหม วันนี้มีหนึ่งคนครับ ก็ ประมาณหลักสิบเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้มีสองคนแล้ว ที่โอนมาให้ผม ผมไม่ได้ ไม่ได้หมิ่นเงินน้อยนะ ผมดีใจ ผมดีใจมากๆ อย่างน้อยอ่ะ มันมีคนที่เห็นค่าเรา มากๆ ทั้งๆที่เราไม่รู้จัก ทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้ว่า ผมล้มละลายจริงหรือเปล่า แบบเป็นคนที่ไม่รู้จักอ่ะ แต่เขามาขอบคุณมีน้ำใจให้ผม แค่ เศษเงินเล็กๆน้อยๆของเขาอ่ะมาให้ผม ผม รู้สึกได้เลยว่า ขอทานอ่ะ เวลาเขาให้เงินเขาดีใจขนาดไหน ตอนนี้ผมรู้สึกอย่างนั้น ผมเข้าใจอย่างนั้นเลย ว่าโอ้ เราได้รับจากคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย แม่งมีความสุขมากตอนที่เราลำบาก ถึงมันจะไม่ได้มากมายอะไรอะ แต่ว่า มันทำให้ผมยิ้มได้ ทำให้ผม ฮึดสู้ต่อไป นะครับผม ผมก็ไม่รู้จะบ่นอะไร ให้เพื่อนๆฟังแล้วนะ อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มันคลิปนี้ผมสัญญาว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ที่ผมจะมาพูดเรื่องส่วนตัวให้เพื่อนๆ ต่อไปผมจะลงคลิปที่มันมีสาระ เกี่ยวกับเกมนี้ ให้มากที่สุดเลยนะครับผม ผมก็ มีเกมนี้แหละที่ผ่อนคลายสมองตอนว่างนะครับผม ผมเป็นคนรักฟุตบอลนะ เดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยวผมจะมาโม้เรื่องที่ผมไปคัดตัวนักฟุตบอลให้ฟังนะ ตอนนั้นผมอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะ ผมลงทุนมากๆเลย ถ้าใครอยากฟังอ่ะคอมเมนต์มานะครับผม ผมจะเล่าความฝันของผมที่อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้ฟัง ว่าผมไต่เต้าไปถึงขั้นไหนนะครับผม ถ้าผมผ่านนะ เจชนาธิปไม่ได้เกิดบอกเลยนะครับผมนะ ขี้โม้ไปอีกนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับที่รับฟังกันครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาดึกมากแล้วผมก็ขอตัวไปพักผ่อนนะครับผม เริ่มงานเก้าโมงที่บ้านไปขายของทำงานสู้ชีวิตต่อไปเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ